นายสมมวยโอชารส หรือลุงมวย ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่กาหลวง จังหวัดพะเยา ที่มีอาชีพการทำนา ได้กล่าวว่า การทำนาในปัจจุบันนั้นต้องใช้ต้นทุนที่สูง เฉลี่ยไร่ละ 1,000 ถึง 2,000 บาท ทั้งที่ในเมื่อก่อนใช้ต้นทุนเพียง 500 บาทต่อไร่ ลุงมวยรวมไปถึงนายศรียุทธขวัญจริง หรือลุงยุทธ พร้อมด้วยชาวบ้านในหมู่บ้านแม่กาหลวง ร่วมมือกันแก้ปัญหาลดต้นทุน โดยการใช้ฮอร์โมนพืช แทนปุ๋ยยูเรียที่มีราคาถูกกว่า และไม่ส่งผลอันตรายต่อต้นข้าว และผู้บริโภค
ปกติแล้วนี่เราจะใช้ปุ๋ยเคมีกันนะ อย่างแต่เดี๋ยวนี้เอาปุ๋ยนั่นชีวภาพมั่ง ปุ๋ย บำรุงดินมั่งมาใส่ บางทีก็เอามีอาหารเสริมคือ ฮอร์โมน มาพ่นมั่งมันจะได้ประหยัดต้นทุนอีกเยอะ อย่างฮอร์โมนนี่ ถังหนึ่งมันก็ ประหยัดปุ๋ยได้ไปเยอะเลยเหมือนกันนะ ฮอร์โมนก็คือพวก อาหารเสริม บำรุงต้นบำรุงอะไรพวกนี้ได้แทนปุ๋ย คืออย่างข้าวไม่งามไม่อะไรพวกนี้ก็เอา ฮอร์โมนมาพ่น ข้าวมันก็จะเขียวขึ้นมา ลำต้นก็จะดี ดินก็ไม่เสียด้วย นั่น สมัยก่อนนี่นะมันก็ทำนา ก็ใช้วัวใช้ควายไถนะ มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันรถทั้งนั้น ค่าครองชีพอะไรก็แพงขึ้นแต่ก่อนมันไม่ใช้น้ำมัน อย่างว่าใช้แต่แรงคน กับวัวกับควายเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาลดลงมาปุ๊บนี่ตก ไร่หนึ่งก็1,000 กว่าบาท แต่ก่อนเราทำเอาคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ใช้จ่ายอะไรเยอะ การทำนาก็ ต้นทุนก็สูงอะเดี๋ยวนี้ อย่างปีไหนก็ตกไปประมาณ10,000-20,000นะ เฉพาะลงทุนไปนะ ทั้งค่าไถทั้งค่าปุ๋ยทั้งค่าอะไรทุกอย่าง
นายแดนปัญโญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา ได้กล่าวว่า ฮอร์โมนพืชนั้นเป็นเพียงอาหารเสริม ไม่สามารถใช้แทนปุ๋ยได้
ฮอร์โมนพืชนะครับใช้แทนปุ๋ยได้ไหมนะครับ มันต้องแยกก่อนนะครับว่า ตัวฮอร์โมนพืชเนี่ยนะครับก็จะเป็น อาหารเสริมของพืชนะครับก็จริงๆแล้วตัวฮอร์โมนเนี่ยมันมีอยู่ในพืชอยู่แล้วล่ะนะครับพืชสามารถสังเคราะห์เองได้นะครับ ตัวอาหารเสริมตัวนี้นะครับมันจะเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการน้อยนะครับคือถามว่า ในดินเนี่ยในดินหรือในอากาศมีไหมมีนะครับเพราะนั้น ถ้าเราจะบอกว่าใช้ฮอร์โมนพืชแทนปุ๋ยเนี่ย แทนกันได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่พืชต้องการน้อยนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับ พืชจะเป็นต้องการหลักเป็นอาหารหลัก
อย่างไรก็ตามเกษตรกรยังคงมีความรู้เรื่องการใช้ฮอร์โมนพืชที่ถูกต้องไม่มากนัก แต่ชาวบ้านก็ยังสามารถปรึกษาการเพาะปลูกที่ถูกต้องได้ที่ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา